ซิลีพันธมิตรยึดครองไว้ได้แล้วทำให้ฝ่ายพันธมิตรสามารถเลือกจุดหมายที่จะบุกอิตาลีได้หลายจุดด้วยกัน สำหรับคาลาเบรียซึ่งเป็นบริเวณหัวนิ้วเท้าของอิตาลี ตั้งอยู่ใกล้เกาะซิซิลีมากที่สุด การบุกเข้าสู่บริเวณนี้จะมีแนวทางเป็นไปได้มากที่สุด นอกจากนั้นแล้วบริเวณหน้าแข้งคือบริเวณซาเลโนเป็นจุดอ่อนอีกจุดหนึ่งของอิตาลีแต่บริเวณส้นเท้าน่าสนใจมากที่สุดเพราะการเข้ายึดครองบริเวณนี้ก่อนย่อมหมายถึงว่าไม่เพียงแต่เป็นการเข้าไปเปิดประตูไว้สำหรับให้กองทัพยานเกราะเคลื่อนที่ขึ้นไปทางเหนือของอิตาลีได้อย่างรวดเร็วเท่านั้นหากยังจะทำให้ความงุนงงให้กับผู้บัญชาการชั้นสูงของเยอรมนีด้วย เพราะอาจไม่ทราบได้ว่าการบุกเข้าไปตรงบริเวณส้นเท้าฝ่ายสัมพันธมิตรต้องการบุกเข้าไปในตอนกลางของอิตาลีหรือว่าต้องการเข้าไปยังประเทศในกลุ่มบอลข่าน แต่อย่างไรก็ดีบริเวณส้นเท้าของอิตาลีมีระยะทางไกลเกินกว่าการคุ้มกันของเครื่องบินขับไล่ของสัมพันธมิตรจะเดินทางไปสกัดกั้น จากการถูกโจมตีของฝูงบินเยอรมนีได้ ดังนั้นพันธมิตรจึงตัดสินใจยกพลขึ้นบกในบริเวณหัวนิ้วเท้าและบริเวณหน้าแข้งก่อน หลังจากนั้นให้ทหารอังกฤษกองพลที่ไม่มีรถถังไปขึ้นบกที่บริเวณส้นเท้า ทหาร2กองพันในกองทัพที่8ของนายพลมังโกเมอรีข้ามช่องแคบเมสซินาไปขึ้นบกตรงบริเวณหัวนิ้วเท้าในวันที่3กันยายนคริสตศักราช 1943 ตอนแรกไม่ได้รับการต้านทานจากข้าศึกเลย แต่เคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้ช้ามากทั้งนี้เพราะสภาพภูมิประเทศทุรกันดารประกอบกับมีถนนดีๆอยู่เพียง2สายตัดเลียบริมฝั่งทะเลซึ่งเป็นเนินที่ยื่นออกไปในทะเลเป็นระยะทางไกลสภาพดังกล่าวเป็นอุปสรรคต่อการเคลื่อนกำลัง แต่อย่างไรก็ดีในวันที่พันธมิตรยกพลขึ้นบกรัฐบาลใหม่ของอิตาลีตกลงยอมรับเงื่อนไขลับเรื่องการยอมแพ้ต่อพันธมิตร แต่เดิมฝ่ายสัมพันธมิตรเคยเรียกร้องให้ยอมแพ้โดยปราศจากเงื่อนไขจึงเป็นเหตุให้การเจรจาตกลงกันต้องล่าช้าไปเกือบ6สัปดาห์หลังจากที่มุสโสลินีสิ้นอำนาจไปแล้ว แต่ในเวลาต่อมาตกลงกันได้โดยอิตาลีจะได้รับการผ่อนผัน ดังนั้นในวันที่8กันยายนรัฐบาลอิตาลีจึงประกาศยอมแพ้แต่ในอิตาลียังมีกองทัพเยอรมนีอยู่ฝ่ายสัมพันธมิตรจึงต้องทำการรบต่อไป การยกพลขึ้นบกที่บริเวณหน้าแข้งของอิตาลีคือตรงบริเวณเซโรโนทางตอนใต้ของกรุงเนเปิลเริ่มต้นในวันที่ 9 กันยายน คริสตศักราช 1943 กองทัพฝ่ายสัมพันธมิตรที่ยกพลขึ้นบกบริเวณนี้เป็นกองทัพที่ 5 ของสหรัฐอเมริกาและอังกฤษผสมกันอยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของนายพลมาร์ค คลาร์กมีจำนวนทหารประมาณ 55,000 คนระลอกแรกใช้เรือยกพลขึ้นบก 700 ลำหลังจากนั้นทหารฝ่ายสัมพันธมิตรอีก 115,000 คนขึ้นบกตามมาในระลอกหลัง ตอนแรกกองกำลังฝ่ายพันธมิตรต้องเผชิญหน้ากับกองพลแพนเซอร์ที่ 16 ของเยอรมนีเพียงกองพลเดียว แต่นายพลเกสเซลิงมีกองทัพเยอรมนีที่อ่อนแออยู่เพียง 8 กองพลสำหรับป้องกันอิตาลีภาคใต้และภาคกลาง ตั้งแต่มุสโสลินีสิ้นอำนาจไปแล้วเกสเซลิงตั้งกองทัพเยอรมนีไว้ที่บริเวณหน้าแข้งของอิตาลีเพราะคาดว่าฝ่ายสัมพันธมิตรต้องยกพลขึ้นบกที่บริเวณนี้ ดังนั้นการตอบโต้จากกองทัพเกสเซลิงตรงบริเวณเซโรโนจึงเป็นไปอย่างน่ากลัวตลอด 6 วันแรกของการยกพลขึ้นบกตรงบริเวณนั้น กองทัพที่ 5 ของฝ่ายสัมพันธมิตรต่อสู้กับกองทัพเกสเซลิงเป็นเวลานานกว่า 20 วัน จนกระทั่งวันที่ 1 ตุลาคมจึงเคลื่อนทัพเข้าสู่เนเปิลได้สำเร็จ การยกพลขึ้นบกที่บริเวณส้นเท้าของอิตาลีเริ่มต้นในวันที่ 2 กันยายนทั้งที่มีกำลังคนและอาวุธน้อยแต่กองทหารฝ่ายสัมพันธมิตรที่ขึ้นบกที่นั่นกลับยึดเมืองท่าตารันโตและบรินดีซีได้อย่างรวดเร็วแต่ขาดแคลนกำลังที่จะลุกต่อไปข้างหน้าอย่างทันทีเพื่อโจมตีกำลังของเยอรมนีซึ่งมีอยู่ไม่มากในบริเวณระหว่างเมืองตารันโตกับจุดศูนย์กลางคมนาคมที่ฟอกเกีย เวลาผ่านพ้นไปเกือบ2 สัปดาห์ ฝ่ายสัมพันธมิตรจึงส่งกำลังหน่วยหนึ่งไม่มากนักมาขึ้นบกที่บารีเมืองท่าขนาดใหญ่ทางเหนือของบินดีสเพื่อบุกเข้าไปยังฟอกเกียซึ่งไม่มีทหารเยอรมนีอยู่เลยในบริเวณนั้นเป็นเพราะเยอรมนีกลัวอันตรายจากกองทหารที่ส้นเท้าและที่ฟอกเกียจึงต้องถอนตัวออกจากการสู้รบกับกองทัพที่ 5 ในแนวป้องกันที่เนเปิล ในเวลาเดียวกันรัฐบาลใหม่ของอิตาลีปฏิบัติตามข้อตกลงบาโดกริโอไอเซนฮาวซึ่งลงนามไว้ในวันที่ 29 กันยายนประกาศสงครามกับเยอรมนี ในวันที่ 13 ตุลาคมค.ศ. 1943 แต่ขณะนั้นเกสโซลิงได้รับกำลังเสริมเรียบร้อยแล้วและปักหลักอยู่อย่างหนาแน่นในบริเวณภาคกลางและภาคเหนือของอิตาลีซึ่งเยอรมนียึดครองไว้ กองทัพที่ 5 ต้องหยุดชั่วคราวเมื่อคืบหน้ามาถึงแม่น้ำวอลเทโนห่างจากทางเหนือของกรุงเนเปิลเพียง 20 ไมล์แล้วมาตั้งหลักอยู่ที่การิเกรโน ขณะเดียวกันกองทัพที่ 8 ซึ่งเคลื่อนทัพมาจากคาลาเบรียจนมาถึงฝั่งทะเลเอเดรียติกแล้วปักหลักอยู่ที่ซานโกร จนกระทั่งฤดูใบไม้ร่วงและฤดูหนาวผ่านพ้นไปแล้ว แต่กำลังของฝ่ายสัมพันธมิตรยังไม่สามารถเผด็จศึกที่แนวกุสตาฟของเยอรมนีซึ่งเป็นแนวป้องกันยาว 100 ไมล์นับตั้งแต่ปากแม่น้ำกาลิเกโนผ่านคาสิโนและอาเพนนีไนไปจนถึงปากแม่น้ำซานโกรได้เลย ในส่วนด้านพันธมิตรตะวันตกกับสตาลินเมื่อปีค.ศ. 1943 ความสัมพันธ์ระหว่างพันธมิตรตะวันตกกับสหภาพโซเวียตยังคงเปราะบางอยู่เหมือนเดิม นอกเหนือไปจากพันธมิตรตะวันตกไม่สามารถจัดหายุทธปัจจัยไปให้สหภาพโซเวียตตามความต้องการของมอสโกได้แล้ว ขณะนั้นพันธมิตรตะวันตกยังไม่สามารถบุกฝรั่งเศสทางสหรัฐอเมริกาและอังกฤษมีความลำบากใจ เพราะความแตกต่างกันในเรื่องความมุ่งหมายในการทำสงคราม ระหว่างฝ่ายตนกับความมุ่งหมายในการทำสงครามของสตาลิน ความแตกต่างกันในเรื่องความมุ่งหมายของการทำสงครามระหว่างฝ่ายสัมพันธมิตรตะวันตกกับสหภาพโซเวียต ที่นับว่าแตกต่างกันมากก็คือปัญหาโปแลนด์ซึ่งเป็นพันธมิตรกับอังกฤษและเป็นคู่ปรปักษ์เดิมของเยอรมนี ในขณะที่โปแลนด์ยังทำการต่อสู้ร่วมกันกับฝ่ายสัมพันธมิตร และยอมรับอำนาจการปกครองของนายพลชิกอสกี้ซึ่งขณะนั้นดำรงตำแหน่งหัวหน้ารัฐบาลพลัดถิ่นของโปแลนด์มีสถานที่ทำการอยู่ในลอนดอน แต่สตาลินพยายามให้พันธมิตรตะวันตกยินยอมมอบดินแดนทั้งหมดของโปแลนด์ตามที่ระบุไว้ในกติกาเยอรมนีโซเวียตปีค.ศ. 1939 ให้กับสหภาพโซเวียตเมื่อสงครามยุติแล้ว มีกติกาคืนดีกันระหว่างรัฐบาลของซีกอสกี้กับสหภาพโซเวียต โดยทั้งสองฝ่ายลงนามกันในวันที่ 30 กรกฎาคมค.ศ. 1941 กติกาฉบับนี้กำหนดให้มีการจัดตั้งกองทัพโปแลนด์ภายใต้การบังคับบัญชาของนายทหารโปแลนด์แต่อยู่ภายใต้การบัญชาการสูงสุดของโซเวียต แต่กติกาฉบับนี้มิได้ตกลงในปัญหาเรื่องชายแดนของโปแลนด์เมื่อสงครามสิ้นสุดลง ยิ่งไปกว่านั้นจำนวนชาวโปแลนด์ที่ถูกปล่อยตัวออกจากคุกหรือจากค่ายกักกันในสหภาพโซเวียตเพื่อเกณฑ์มาเป็นทหารในกองทัพโปแลนด์ที่นายพลแอนเดอร์จะตั้งขึ้นมีจำนวนน้อยกว่าที่รัฐบาลโปแลนด์พลัดถิ่นในลอนดอนเชื่อว่ามีอยู่ในโซเวียตการเจรจาระหว่างชิเกอร์สกี้กับสตาลินในมอสโกในเดือนธันวาคมค.ศ. 1941 ไม่ได้ผลเป็นที่น่าพอใจของชาวโปแลนด์ ในปีค.ศ. 1942 นายพลแอนเดอร์จึงย้ายกองทัพโปแลนด์ออกจากสหภาพโซเวียตไปยังอิหร่าน รัฐบาลอังกฤษขณะนั้นมีท่าทีลังเลใจในปัญหาชายแดนโซเวียต เมื่อสงครามสิ้นสุดลงแล้วรัฐบาลสหรัฐจึงห้ามไม่ให้อังกฤษทำสงครามตกลงกับโซเวียตในปัญหานี้ ดังนั้นสนธิสัญญาอังกฤษโซเวียตฉบับเดือนพฤษภาคมค.ศ. 1942 จึงไม่มีการตกลงกันในปัญหานี้ วันที่ 16 มกราคมค.ศ. 1943 รัฐบาลโซเวียตจึงประกาศว่าชาวโปแลนด์ในบริเวณชายแดนที่ยังเป็นปัญหาอยู่ให้ถือว่าเป็นพลเมืองของโซเวียต และจะต้องเป็นทหารในกองทัพแดงด้วย ความน่ากลัวเรื่องความแตกต่างกันของจำนวนชาวโปแลนด์ซึ่งคาดว่าตกอยู่ในกำมือของโซเวียตกับจำนวนชาวโปแลนด์ที่โซเวียตไปออกมา เริ่มปรากฏให้เห็นในวันที่ 5 เมษายน ค.ศ. 1943 โดยเยอรมนีประกาศว่าพบศพชาวโปแลนด์จำนวน 14,500 คนรวมกันอยู่ในหลุมฝังศพขนาดใหญ่ในป่าคาตินทางตะวันตกของสโมแลนด์ดังนั้นรัฐบาลโปแลนด์ในลอนดอนจึงแน่ใจว่าศพเหล่านี้คือนายทหารกับประชาชนชาวโปแลนด์ที่โซเวียตนำออกไปจากค่ายกักกันในโปแลนด์ตะวันออก เมื่อฤดูใบไม้ร่วงปีค.ศ. 1940 เยอรมนีเสนอให้มีการสืบสวนเรื่องนี้ รัฐบาลโปแลนด์ในลอนดอนเห็นด้วยแต่ถูกสตาลินยับยั้ง สตาลินกลับตอบโต้ว่าการกระทำที่โหดร้ายเช่นนั้นต้องเป็นฝีมือของเยอรมนีเอง รัฐบาลโปแลนด์ในลอนดอนจึงออกแถลงการประณามการก่ออาชญากรรมอันป่าเถื่อนต่อชาวโปแลนด์โดยไม่ได้ระบุว่าใครเป็นผู้ก่ออาชญากรรมในครั้งนี้แต่การกระทำดังกล่าวไม่ทำให้โซเวียตพ้นจากข้อครหาไปได้ วันที่ 25 เมษายน ค.ศ. 1943 รัฐบาลโซเวียตจึงประกาศตัดความสัมพันธ์กับรัฐบาลพลัดถิ่นของโปแลนด์ในลอนดอน หลังจากนั้นโซเวียตจะตั้งรัฐบาลหุ่นโปแลนด์ขึ้นมาในประเทศของตนอีกรัฐบาลหนึ่งสำหรับปกครองโปแลนด์เมื่อสงครามยุติแล้วนอกจากปัญหาโปแลนด์แล้ว ฝ่ายสัมพันธมิตรตะวันตกกับสหภาพโซเวียตยังมีความคิดเห็นแตกต่างกันในเรื่องชะตากรรมของประเทศต่างๆเมื่อสงครามยุติแล้ว โดยเฉพาะประเทศในยุโรปที่อยู่ในความครอบครองของเยอรมนีระหว่างสงคราม แต่ทั้งสหรัฐและอังกฤษสนใจในเรื่องโซเวียตทำสงครามกับเยอรมนีต่อไปมากกว่าเรื่องใดๆและไม่ต้องการทำให้สตาลินขุ่นเคืองปัญหาเรื่องจุดหมายในการทำสงคราม ดังนั้นเมื่อนายอีเดนรัฐมนตรีต่างประเทศของอังกฤษและนายคอเดลฮันรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐ เดินทางไปประชุมกับนายโมโลตอฟของรัฐมนตรีต่างประเทศโซเวียตในกรุงมอสโกตั้งแต่วันที่ 9 ถึง 30 ตุลาคมค.ศ. 1943 จึงประสบความสำเร็จเพียงเล็กน้อยมีเพียงเรื่องหลักการของฝ่ายสัมพันธมิตรที่ใช้กับอิตาลีเรื่องเดียวเท่านั้นที่ตกลงกันได้ ก่อนหน้านี้สตาลินเคยประกาศว่าการตัดสินใจทางการเมืองควรเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการไตรภาคีซึ่งรัฐบาลของโซเวียตจะส่งกรรมการเข้าร่วมด้วย การประชุมครั้งนี้ตกลงกันว่าผู้บัญชาการทหารของมหาอำนาจตะวันตกตรงบริเวณใดจะได้รับคำแนะนำจากคณะกรรมการไตรภาคีต้องได้รับคำสั่งจากคณะเสนาธิการผสมอังกฤษอเมริกาก่อน นอกจากนั้นยังตกลงกันว่า ออสเตรียจะกลับคืนมามีฐานะเหมือนก่อนปีค.ศ. 1938 ให้มีการจัดตั้งสภาที่ปรึกษาแห่งยุโรปขึ้นมาในกรุงลอนดอนเพื่อปรึกษาถึงปัญหาของเยอรมนีเมื่อสงครามยุติแล้ว นอกจากนั้นในการประชุมครั้งนี้โซเวียตให้คำมั่นว่าจะทำสงครามกับญี่ปุ่น การประชุมเซ็กสแตนเปิดประชุมกันในวันที่ 22 ถึง 27 พฤศจิกายน ค.ศ. 1943 เป็นการประชุมระหว่างรูสเวลต์ เชอร์ชิล และเจียงไคเชกที่กรุงไคโร การประชุมครั้งนี้เกิดจากการเสนอแนะของรูสเวลต์เป็นการประชุมเพื่อพิจารณาถึงแผนการรบของอังกฤษ สหรัฐ จีน ในบริเวณพม่าตอนเหนือ เพื่อให้สัมพันธ์กับการยกพลขึ้นบกของอังกฤษตามแผนปฏิบัติการบุคคาเนียในบริเวณหมู่เกาะอันดามัน แผนการนี้เป็นแผนการรบครั้งใหญ่และอาจจะต้องเอากำลังสำหรับแผนโอเวอร์ลอดมาใช้ด้วย แต่เชอร์ชิลคัดค้านแผนการปฏิบัติการบุคคาเนียโดยเห็นว่าควรเอากำลังขนาดใหญ่ไปใช้ในแผนโอเวอร์ลอด การประชุมเซ็กสแตนไม่ได้ผลอะไรมากนัก แต่เรื่องสำคัญมากที่ได้จากการประชุมครั้งนี้คือ ประกาศแห่งไคโร ซึ่งจัดพิมพ์ขึ้นในวันที่ 1 ธันวาคม ประกาศแห่งไคโรนอกจากแถลงถึงจุดหมายในการทำสงครามของฝ่ายสัมพันธมิตรแล้วยังกำหนดให้ญี่ปุ่นคืนเกาะทุกแห่งในแปซิฟิกที่ได้มาตั้งแต่ปีค.ศ. 1914 ให้ญี่ปุ่นคืนแมนจูเรียไต้หวันและเพสคาดอเรสให้กับจีน และให้ญี่ปุ่นคืนอาณาเขตอื่นๆที่ญี่ปุ่นได้มาจากการบุกรุกและความโลภนอกจากนั้นแล้วยังระบุอีกว่าเกาหลีจะได้เอกราชกลับคืน รูสเวลต์และเชอร์ชิลเดินทางจากไคโรไปยังกรุงเตหะรานเพื่อพบกับสตาลินในที่ประชุมยูเรกา ซึ่งเริ่มประชุมกันตั้งแต่วันที่ 28 พฤศจิกายน ถึง 1 ธันวาคม ในที่ประชุมสตาลินทบทวนคำมั่นสัญญาของโซเวียตที่ให้ไว้แต่เดิมเรื่องการที่จะเข้าทำสงครามกับญี่ปุ่นนอกจากนั้นยังแจ้งให้ที่ประชุมทราบว่าโซเวียตไม่เพียงแต่ต้องการผนวกภาคใต้ของเกาะแซคารีนและหมู่เกาะคูริลเท่านั้น หากยังต้องการผนวกเมืองท่าริมฝั่งทะเลแปซิฟิกของเอเชียที่สามารถเดินเรือได้ตลอดปีด้วย ก่อนอื่นสตาลินต้องการคำมั่นว่าแผนปฏิบัติการโอเวอร์ลอร์ดจะต้องเริ่มในต้นปีค.ศ. 1944 รูสเวลต์ให้สัญญาในเรื่องนี้สตาลินประกาศว่าเมื่อแผนการโอเวอร์ลอร์ดเริ่มต้นกองทัพแดงจะโจมตีเยอรมนีทางด้านตะวันออกพร้อมกับการบุกของฝ่ายสัมพันธมิตรทางตะวันตก นอกจากนั้นแล้วสตาลินเห็นด้วยกับแผนการของรูสเวลต์จะทำการยกพลขึ้นบกอีกแห่งหนึ่งตรงบริเวณทางใต้ของฝรั่งเศสแผนการนี้มีชื่อเป็นรหัสว่าปฏิบัติการแอนวิล แต่สตาลินไม่ค่อยสนใจแผนการใช้กำลังขนาดย่อยระหว่างอังกฤษและสหรัฐที่ขึ้นบกตรงบริเวณทางเหนือของทะเลเอเดรียติกเท่าใดนัก อย่างไรก็ดีในปัญหาทางการเมืองทำให้สตาลินต้องการบริเวณริมฝั่งทะเลบอลติกของปรัสเซียตะวันออกให้เป็นของสหภาพโซเวียตรวมทั้งอาณาเขตที่ได้ผนวกเอาไว้ในปีค.ศ. 1939 ถึง 1940 ก็ให้เป็นของสหภาพโซเวียตเช่นกันเมื่อสงครามยุตินอกจากนั้นสตาลินยังยืนการให้เลิกล้มรัฐบาลพลัดถิ่นโปแลนด์ในลอนดอนอีก แต่เรื่องนี้บรรดาผู้นำตะวันตกขัดขวางอย่างแข็งขันไม่ยอมให้ปฏิบัติตามคำเรียกร้องของสตาลิน หลังจากการประชุมสิ้นสุดลงแถลงการของที่ประชุมไม่ประกาศออกมาอย่างชัดเจนแต่ประกาศให้อิหร่านได้รับเอกราชเมื่อสงครามยุติรูสเวลต์และเชอร์ชิลเดินทางกลับมายังไคโรแล้วใช้เวลาอีก6วัน คือระหว่างวันที่2ถึง7ธันวาคม ทำการปรึกษาหารือถึงเรื่องที่ยังมีความคิดเห็นแตกต่างกันในด้านยุทธวิธี ในที่สุดก็ได้ตกลงกันว่าปฏิบัติการโอเวอร์ลอร์ดกับปฏิบัติการแอนวิลเป็นแผนการสำคัญอันดับแรก แผนปฏิบัติการบุคคาเนียให้ยกเลิกไป การตัดสินใจครั้งสุดท้ายดังกล่าวหมายความว่ายกเลิกแผนการบุกพม่าระดับใหญ่ของเจียงไคเชกแล้วใช้การบุกในระดับเล็กแทน ในขณะเดียวกัน ก็เพิ่มการส่งยุทธปัจจัยไปให้จีนโดยทางเครื่องบินจากบริเวณเทือกเขาหิมาลัยให้มากยิ่งขึ้น